พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ ราคาหุ้น rebound ชัดเจน หลังจากเพิ่งจะหลุดบัญชี Cash Balance วันนี้เป็นวันแรก ราคาหุ้นที่เราจับตาความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้เปิดบวกที่1บาท15 สตางค์และบวกต่อขึ้นไปได้สูงถึง1บาท20 สตางค์หรือบวกไปประมาณ 4.5% ขณะที่ปริมาณการซื้อขายก็หนาแน่นชัดเจนหากเทียบกับค่าเฉลี่ย 5 วันทำการซื้อขายก่อนหน้าสูงราว 800% เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัทเฟอร์ลัมจำกัดมหาชน หรือว่าเฟอร์ประกอบธุรกิจจำหน่ายโทรศัพท์มือถือพร้อมอุปกรณ์เสริม และให้บริการซ่อมแก่ตัวแทนจำหน่าย รวมถึงการพัฒนาและให้บริการโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในรูปแบบ mobile service จริงๆแล้วเฟอร์ลัมไม่ใช่ชื่อที่คุ้นหูของนักลงทุนเท่ากับชื่อเดิม นั่นก็คือบริษัท M-Link Corporation จำกัดมหาชน หรือว่า M-Link ที่เปลี่ยนชื่อเมื่อราวกลางปีที่แล้ว และนำมาซึ่งความน่าสนใจและความหวังใหม่ๆเข้ามาอีกด้วย ด้านผลประกอบการของเฟอร์ลัมปี 57 มียอดขาดทุน 214 ล้านบาท ขณะที่ 6 เดือนแรกของปีนี้ก็ยังขาดทุนอีก 69 ล้านบาท ส่งผลให้มียอดขาดทุนสะสมถึง 610 ล้านบาท ในช่วงก่อนหน้าการซื้อขายหุ้นเฟอร์ลัมร้อนแรงสวนทางกับงบการเงินที่ติดลบ นั่นทำให้ตลาดหลักทรัพย์ต้องจับติด Cash Balance ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน ถึง 6 พฤศจิกายน และวันนี้เป็นวันแรกที่หลุดบัญชี Cash Balance นอกจากประเด็นหลุด Cash Balance แล้ว เฟอร์ลัมยังประกาศความพร้อมชิงเค้กโซลาร์ฟาร์มส่วนงานราชการ ซึ่งเพิ่งเปิดรับใบสมัครไปเมื่อสัปดาห์ก่อน และหากได้ใบอนุญาตเข้ามาจริง น่าจะสร้างสีสันให้กับราคาหุ้นได้ ดังนั้นราคาหุ้นที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาอาจซ่อนประเด็นที่น่าสนใจอยู่ โดยเฉพาะประเด็นความคืบหน้าด้านพลังงานทดแทน แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไป เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกธนชาติวิชนันทบำรุง มองว่าราคาหุ้นเฟอร์ลัมเริ่มฟื้นตัววันนี้เป็นวันแรกพร้อมกับ volume เริ่มเข้ามา ดังนั้นจึงแนะให้เก็งกำไรที่แนวรับ1บาท18 สตางค์เพื่อลุ้นขายที่แนวต้าน1บาท25 สตางค์โดยให้จุด cut loss ไว้ที่1บาท14 สตางค์